สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมกระโดดน้ำ มีท่าแปลกๆไหม ไปดูกันเลยนะ เก็บเหรียญก่อน กระโดดได้1ฟุต มาดูกัน ยูฮู ได้มา200เหรียญ เจ๋งปะล่ะ ตอนนี้ที่ความสูง1ฟุตนะคะ เฮ้ยเราได้ท่ามาแล้ว โดดไปแล้ว ได้มา200เหรียญ ลาบูบู โอ้400กระโดดอีกรอบ ได้มา300เหรียญ เจ๋งปะล่ะ โดดไปแล้ว ได้มา300เหรียญ สัตว์เลี้ยงของเรา แม่คุณจะมาทำไมตรงนี้ เฮ้ย อันนั้นของใครวะ คู่แข่งเราเหรอ โดดแค่นี้ได้300เหรียญ เก็บเหรียญ ได้แล้วสัตว์เลี้ยงของเรา ตอนนี้มีทั้งหมด933เหรียญ ลงไปอีกแล้ว รอบนี้ได้400เหรียญเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ความสูง3ฟุต ยิ่งโดดแล้วได้เหรียญมากความสูงก็จะยิ่งสูงขึ้น นะทุกคน วิเราได้ปลาตัวตลก น่ารักจังเลย เฮ้มันเดินตามด้วย น่ารักมากๆ ลงไปแล้ว ได้ 1.1 พันเหรียญ เจ๋งปะล่ะ เก็บเหรียญก่อน เราได้อีกแล้ว ซาลามันเดอร์ ฟักไข่อีกรอบ ได้ปลาตัวตลกอีกแล้วทุกคน สัตว์เลี้ยงของเรา เฮ้ยตอนนี้เรามี2ตัวแล้วนะ เฮ้ย น่ารักมากเลย ปลาตัวตลก2ตัว แล้วก็ซาลามันเดอร์1ตัว มันกระโดดไปด้วยอ่ะ เจ๋ง ได้ 3.24 พันเหรียญ โอ้ ตอนนี้เรามีตังอยู่ 3.55 เหรียญ เอ้ย มันวิ่งตามตลอด ยิ่งได้ตังค์เยอะขึ้นนะ เราได้60เหรียญ อ๋อ เราไปซื้อมันมา เราก็จะมีท่าแปลกๆนะทุกคน คอยดูนะ เรามีตังค์ซื้อท่าแล้วนะ ท่านี้ตลก มันไม่ได้ตั้งใจโดดอะ ก็ตลกเลย เก็บเหรียญ อีกแล้ว ตลกตลก ท่านี้ตลกมาก อีกไหม เอ้ย ท่านี้อย่างเท่ ได้เหรียญเยอะขึ้นเลยนะ อุ้ย อย่างเท่อย่างเดียว ตอนนี้เราอยู่ที่10ฟุตนะ ความสูงในการกระโดด10ฟุต ทำได้ สุดยอดมาก เป็นการกระโดดที่สนุกมากเลยนะ ไปเลยคุณโปเต้ เนี่ยเก็บเหรียญก่อน มันช่างน่ารักจังเลยไอ้สองตัวที่วิ่งตามตุน สัตว์เลี้ยงที่แสนน่ารัก <laughs> ใครคิดท่านี้เนี่ย มันโดนผลักลงเลยนะ โอ้ตอนนี้มีตังอยู่ 3 จุด เอ้ย 11.31K โอ้โหได้เยอะเลยนะ ตอนนี้อยู่ที่ 14 ฟุตนะทุกคน ความสูงในการกระโดด ไปอีกแล้ว เอ้ย ท่าอะไรของเธอเนี่ย เราจะได้ท่าอะไรมาใหม่ เก็บเหรียญ อ้าว เอ้ย <laughs> ท่านี้ ดึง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 ลงไปเลยนะ เอาอีก เอาอีก แหมจะได้เห็นท่าข้างหน้า เอ้า มาแล้ว ชิว <laughs> มันเด็กตกน้ำเลย ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย ใครนั่นน่ะ ใครมากระโดด เอ๊ะ เอ๊ะ งง เริ่มงง เก็บเหรียญก่อน มีคนมาแอบกระโดดของเราเหรอ หรือว่าคู่แข่ง ได้36เหรียญ 36K เหรียญนะ อุ้ย ตอนนี้เราได้เป็น 50,000นะทุกคน 60,000เลยนะ ไปเลย <laughs> ชอบท่าดีจัง โอ้โห 90.44K เหรียญ ตอนนี้ 18 ฟุต ดึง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  น่ารัก เฮ้ย เยอะ เยอะแล้ว เยอะแล้ว ตอนนี้อยู่ระดับ เราอยู่ลำดับที่2นะ โอ้โห ท่านี้ ลงเร็วมาก รีเบิร์ด นี่ ได้เหรียญ ได้เหรียญ ดิ๊ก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  น่ารัก เออ ชอบท่าจังเลย ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้วทุกคน มาดูกัน เก็บเหรียญก่อน one two three <laughs> ท่าลงนี่สุดยอดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ความสูง 21 ฟุตแล้วนะ ยิ่งกระโดดแล้วก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน ตูมได้เยอะมาก ได้เหรียญเยอะมากเลยนะ เฮ้ย คู่แข่งของเรา ดึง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  ไปอีกแล้ว เอ้า หมุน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 ลงไป 50K เหรียญ สุดยอดได้เยอะจริงๆเลยนะ ไปเลยไปเลย เก็บเหรียญเก็บเหรียญ one two three one two three จู้ 50.96K เหรียญ